สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณฟ้าครับ
ค่ะ
ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ มอเตอร์วาไรตี้ by วรวิพลนะครับซึ่งก็เป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องราวของแวดวงการยานยนต์นะครับซึ่งก็นำข่าวคราวมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันเป็นประจำนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็เวลา
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับไปจนถึงเวลา
ค่ะ
สิบเก้านาฬิกาผมรวิพล สุวรรณผ่องครับ
ค่ะและฟ้าทานทิวาอิ่มใจบุญนะคะอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการ Motor Variety by รวิพลนะคะ
ครับ
ผ่านทาง Variety Channel นะคะได้เป็นประจำค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะคะก็เวลาเช่นเคยค่ะ
อืม ครับ
สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะถึง สิบเก้านาฬิกาโดยประมาณนะคะค่ะแล้วก็สำหรับในช่วงแรกของเรานะคะก็จะมีการอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับยานยนต์นะคะให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะและในช่วงที่สองของเรานะคะก็เป็นช่วงของการเปิดสายอย่างเป็นทางการให้กับคุณผู้ชมนะคะได้โทรเข้ามาค่ะปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะคะหรือว่าจะเป็นการเปรียบเทียบสมรรถนะของรถยนต์ก็ได้นะคะโดยโทรมาที่เบอร์
อืม ครับ
ศูนย์สอง ค่ะ เก้าสามสี่ เก้าสองห้าแปดถึงเก้า นะคะหรือจะเป็นการส่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะส่งมาได้ตลอดระยะเวลาของรายการเราเลยนะคะพิมพ์ เอ็ม ค่ะเว้นวรรคตามด้วยข้อความนะคะส่งมาที่ สี่แปดสาม แปดสามเจ็ดเจ็ด ค่ะ
ครับเอาละครับ มีเสียงส่งจูบนะฮะ
เมื่อกี้มีเสียงจุ่มๆให้ด้วยนะคะ
ครับก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันวันนี้เลยครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นข่าวที่เป็นธุรกิจที่
ค่ะ
ดูเหมือนว่าจะเป็นคู่แข่งของสหการประมูลในบ้านเรานะครับ
ค่ะอาจารย์
นั่นก็คือแมนฮามนะครับซึ่งเป็นบริษัทบริการธุรกิจยานยนต์มือสอง แบบครบวงจรชั้นนำของโลกนะครับซึ่งได้เปิดสาขาใหม่ที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อขยายฐานการตลาดสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเราครับ
ค่ะจากความสำเร็จนะคะอย่างต่อเนื่องในการดำเนินการของแมนฮามในกรุงเทพมหานครพิษณุโลกและสุราษฎร์ธานีนะคะรวมทั้งความสำเร็จของระบบการประมูลรถออนไลน์ของแมนฮามที่เรียกระบบว่า ซี Moon Cash นะคะซึ่งเป็นระบบการประมูลรถออนไลน์นะคะที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพและได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยค่ะ
ครับ ล่าสุดแมนฮามมันก็ได้ขยายกิจการไปยังจังหวัดนครราชสีมาเพื่อตอบสนองความต้องการรถยนต์มือสองที่เพิ่มสูงขึ้นในภาคเหนือนะครับแล้วก็รวมไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยด้วย แมนฮามนั้นสาขาจังหวัดนครราชสีมาตั้งอยู่ในทำเลที่เป็นย่านธุรกิจหลักของทางจังหวัดเลยนะครับเพื่อความสะดวกสบายผู้ซื้อและผู้ขายในนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงครับ
ค่ะแมนฮามนะคะได้ประเดิมการจัดการประมูลรถยนต์ครั้งแรกที่สาขานครราชสีมาเมื่อเร็วๆนี้ค่ะมิสเตอร์ไซมอนมอแรนนะคะรองประธานบริษัทแมนฮามเอเชียแปซิฟิกได้กล่าวว่าเรามีผู้เข้าร่วมงานคับคั่งค่ะทั้งจากกลุ่มตัวแทนจำหน่ายและผู้ซื้อชั้นนำของโคราชนะคะการประมูลเนี่ยเป็นไปอย่างคึกคักและได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ร่วมเข้าประมูลค่ะ
ครับซึ่งในวันประมูลนั้นระบบการประมูลออนไลน์ Simulcast ของแมนฮามนั้นทำงานได้ดีทีเดียวครับ แล้วก็คำสั่งการประมูลมาจากทั่วทุกมุมของประเทศไทยแล้วก็ระบบนี้ก็เป็นระบบที่มีความโปร่งใสน่าเชื่อถือที่สุดแล้วนะฮะซึ่งก็เป็นที่ยอมรับทั้งในกลุ่มของผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อในประเทศไทยด้วยครับ
ค่ะการเปิดสาขาและการเปิดการประมูลออนไลน์ในโคราชนั้นนะคะถือเป็นการลงทุนที่สำคัญค่ะที่แมนฮามนะคะทำเพื่อลูกค้าเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่สำหรับการประมูลรถยนต์รวมไปถึงการให้บริการด้านอื่นๆค่ะและแมนฮามสาขาโคราชยินดีต้อนรับผู้ขายสู่ระบบบริการที่มีประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมค่ะและนอกจากนี้นะคะแมนฮามได้จัดให้มีการประมูลขึ้นทุกเดือนค่ะที่สาขานครราชสีมาและตั้งเป้าเพิ่มรอบการประมูลนะคะเป็นสองครั้งต่อเดือนค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับของ เอ่อในแวดวงการรถยนต์มือสองที่ถือได้ว่ามีการประมูลกันค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมพอสมควรเพราะว่ามันสามารถที่จะสู้ราคากันได้ดีกว่าที่มันจะไปซื้อรถยนต์มือสองในลักษณะที่เรียกว่า
ค่ะ
แบบโดยกำหนดราคาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะอาจารย์
ไปดูอีกข่าวนึงครับเป็นของทางค่ายใหญ่อย่างโตโยต้านะครับซึ่งก็ได้รับรางวัลอาคารเขียวแห่งแรกในประเทศไทยกันเลยทีเดียวครับ
ค่ะโชว์รูมนะคะและศูนย์บริการของโตโยต้าไทยเย็นจำกัดนะคะสาขาปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะถือว่าเป็นอาคารเขียวแห่งแรกในประเทศไทยนะคะที่รับรองโดยมูลนิธิและสถาบันอาคารเขียวไทยภายใต้นโยบาย Eco Dealership นะคะ Outlet ของ โตโยต้าค่ะเพื่อเป็นการยกระดับการดำเนินงานและการบริการให้มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและชุมชนค่ะ
ครับภายใต้แนวคิดการประหยัดพลังงานหรือว่า economy เนี่ยนะครับคือก็นั่นก็คือการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเป็น ecology แล้วก็เป็นการต่อยอดการดำเนินงานภายใต้แนวทางการดำเนินธุรกิจขององค์กรที่ว่าด้วยการ บูรณาการและก็ความร่วมมือในการรับผิดชอบต่อสังคมมาโดยตลอดนะครับ ห่วงโซ่ธุรกิจหรือที่เรียกว่าเป็น Integrated ซี เอส อาร์ นะครับ Across Value Chains นั่นก็เป็นการผ่านการดำเนินงานของผู้แทนจำหน่ายซึ่งโชว์รูมและก็ศูนย์บริการของบริษัทโตโยต้าไทยเย็น สาขาปากช่องจังหวัดนครราชสีมาก็เป็นอาคารแห่งแรกที่ได้รับการรับรองระดับทองจากมูลนิธิและก็สถาบันอาคารเขียวไทยฮะ
ค่ะสำหรับการรับรองอาคารเขียวนี้นะคะ ทางมูลนิธิและสถาบันอาคารเขียวไทยค่ะ ได้ใช้เกณฑ์การประเมินความยั่งยืนทางพลังงานและสิ่งแวดล้อมไทย หรือ Thai Rating of Energy and Environmental Sustainability Trees นะคะ โดยเกณฑ์ดังกล่าวค่ะ ประกอบด้วยแนวคิดการประหยัดพลังงานและการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
ก็เขาก็เป็นตัวย่อออกมาเป็นเรียกว่าคำว่า tree tree ก็คือต้นไม้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
โชว์รูมและศูนย์บริการเพื่อสิ่งแวดล้อมนี่ก็ถือว่าเป็นการยกระดับการดำเนินงานของโชว์รูมและก็ศูนย์บริการที่โตโยต้านั้นได้มีการผลักดันให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นการส่งมอบความสุขให้แก่ชุมชนใกล้เคียงผู้แทนจำหน่าย จากเดิมนั้นที่มีการกำหนดให้ผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าทุกรายดำเนินงานภายใต้มาตรฐานสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง นะครับอันเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางการดำเนินธุรกิจขององค์กรที่ว่าด้วยการบูรณาการความร่วมมือในการรับผิดชอบต่อสังคมตลอดห่วงโซ่ธุรกิจนั่นเองครับ
ค่ะซึ่งนโยบายใหม่นี้นะคะ นอกจากจะช่วยลดการใช้พลังงานลดต้นทุนและลดการปล่อยมลพิษแล้วนะคะ ยังรวมถึงการปรับภูมิทัศน์และบรรยากาศในการทำงานที่ดีค่ะ ซึ่งจะเป็นการสร้างความพึงพอใจของพนักงานค่ะทำให้พนักงานมีสุขภาพกายและใจที่ดีค่ะนำมาซึ่งแรงจูงใจในการทำงานอย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลต่อผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีคุณภาพและการบริการที่ดีไปสู่ลูกค้าอีกทางหนึ่งค่ะ
ครับและในปัจจุบันก็ยังมีจำนวนโชว์รูมที่สมัครเข้าร่วมโครงการนี้นะครับอยู่ในระหว่างการพิจารณารับรองทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า แห่ง แล้วก็ในอนาคตก็มีแผนผลักดันโชว์รูมแล้วก็ศูนย์บริการที่มีอยู่จำนวนถึง สามร้อยเจ็ดสิบสี่ แห่งด้วยกันครับ
ค่ะ
นี่ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ทำให้ดูแล้วโลกใบนี้ให้มันเป็นสีเขียวจริงๆ
ใช่ค่ะ เพื่อสิ่งแวดล้อม
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อะไรนะฮะไม่ได้ทำไม่ไม่ได้ปลูกต้นไม้แต่ยังไงก็ตาม อาคารบ้านเรือนหรือว่าเป็น หน่วยงานธุรกิจอะไรต่างๆพวกนี้ทำให้เป็นสีเขียวได้นั่นก็เป็นสิ่งที่ ต้องสนับสนุนกันนะครับ
ค่ะ
เอาละครับเราก็นำข่าวคราวในแวดวงการยานยนต์มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันในช่วงแรก
ค่ะ
นะฮะนะฮะสามข่าวด้วยกัน
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะไปพักกันช่วงที่สองของเราค่ะ เป็นการเปิดสายนะคะ ให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาปรึกษาปัญหารถยนต์ค่ะ หรือเป็นการเปรียบเทียบสมรรถนะของรถยนต์นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์สอง ค่ะ เก้าสามสี่ เก้าสองห้าแปด ถึง เก้า นะคะและอย่าลืม
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะคะ สามารถส่งเข้ามาได้นะคะ ที่ สี่แปดสาม แปดสามเจ็ดเจ็ด ค่ะ พิมพ์ เอ็ม นะคะ เว้นวรรคตามด้วยข้อความค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการถามเกี่ยวกับรถยนต์นะคะ ก็ส่งยี่ห้อรุ่นปีมาให้ด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับในช่วงนี้เราไปพักกันก่อนนะคะ
สักครู่ครับ